สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเพ็ญพามาเซอร์ไพรส์ลูกสาว มาฮอดหม่องแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนเด้อ มื้อนี้ลูกสาวบ่ฮู้เด้ว่าแม่สิมาหา เดี๋ยวก่อนจ้ะ เฮ้ยหน่อยเดี๋ยวจังอันนี้ มาจ้ะพี่น้อง มาเซอร์ไพรส์ลูกสาวลูกสาวบ่ฮู้ลูกสาวบ่ฮู้เด้ว่า ว่าแม่สิมาหาจ้ะ เดี๋ยวย่างหาก่อน ย่างหาก่อนจ้ะ ทางไหนน้อ มืดบ่พี่น้องข้างในมืด เอ้ยร้านใด ลูกสาวบ่ฮู้เด้ว่าแม่สิมามาเซอร์ไพรส์ลูกสาวจ้ะ เห็นตาข้างหลังเห็นตาข้างหลัง
อ้าว แม่มาได้ไงอ่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูกสาวจ้ะ ลูกสาวจ้ะพี่น้อง มาเซอร์ไพรส์นางนางบ่ฮู้ว่าแม่มา
แม่มาได้ไง
เนี่ยอาทิตย์อยู่ <laughs> สวัสดีแฟนคลับแม่ก่อน
สวัสดีจ้า
ยกมือไหว้ยกมือไหว้ไม่เป็น
เฮ้ย
ก็แม่มาไง ไหนร้านอ่ะ
มาใครเนี่ย
ลุงน้อยให้ลุงน้อยมาส่ง
โอ้ย
อืมให้ลุงน้อยมาส่ง
ไอ้ฟุกรู้
ไม่เห็นพูดไม่เห็นพูดไม่เห็นแม่ ลูกเขยจากพี่น้อง มาเซอร์ไพรส์ว่ามาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์ลูกยายเพ็ญมาเซอร์ไพรส์ลูกตุ้มนางโมโหด้วยว่าแม่มาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับลูกกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังว่ากันใหม่เนาะจ้าสวัสดีจ้า